ทสกนิเทศ ว่าด้วยบุคคลสิบจำพวก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ความสำเร็จของพระอริยบุคคล ในกามาวจรภูมินี้ห้าจำพวกเหล่าไหน ความสำเร็จของพระอริยบุคคล ในกามาวจรภูมินี้ ห้าจำพวกเหล่านี้คือ หนึ่ง พระอริยบุคคล ประเภทสัตตคตุปรมะ สอง พระอริยบุคคลประเภทโกลังโกละ สาม พระอริยบุคคล ประเภทเอกพีชี สี่ พระอริยบุคคล ประเภทสกทาคามี ห้า ผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในอัตภาพนี้ ความละกามาวจรภูมินี้ไปแล้วจึงสำเร็จ ของพระอริยบุคคลห้าจำพวกเหล่าไหน ความละกามาวจรภูมินี้ไปแล้วจึงสำเร็จ ของพระอริยบุคคลห้าจำพวกเหล่านี้คือ หนึ่ง พระอริยบุคคล ประเภทอันตราปรินิพพายี สอง พระอริยบุคคล ประเภท อุปหัจจปรินิพพายี สาม พระอริยบุคคลประเภท อสังขาระปรินิพพายี สี่ พระอริย บุคคลประเภท สสังขาระปรินิพพายี ห้า พระอริยบุคคล ประเภท อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ความละกามาวจรภูมินี้ไปแล้วจึงสำเร็จ ของพระอริยบุคคล ห้าจำพวกเหล่านี้แล ทสกนิเทศ จบ ปุคคลบัญญัติแห่งบุคคลทั้งหลายจบเพียงเท่านี้ ปุคคลบัญญัติปกรณ์มีหกภาณวาระ จบ